คำทำนายดวงชะตาวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม พลังงานของดาวอังคารซึ่งเป็นความกล้าหาญและความมุ่งมั่น จะถูกกระตุ้นในทางที่ผิดในวันนี้ ส่งผลให้กลายเป็นความก้าวร้าว หุนหันพลันแล่น และพร้อมที่จะมีเรื่องกับทุกคน เป็นวันที่ต้องควบคุมอารมณ์โกรธและคำพูดให้ดีเป็นพิเศษ เพราะมีโอกาสสูงที่จะเกิดการทะเลาะวิวาทหรืออุบัติเหตุจากความใจร้อนของตนเอง การงาน ความอดทนต่ำกว่าปกติ อาจมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าได้ง่ายจากเรื่องเล็กน้อย ความขยันขันแข็งของคุณอาจกลายเป็นความกดดันที่สร้างความอึดอัดให้คนอื่น หลีกเลี่ยงงานที่ต้องใช้ความประนีประนอม หรืองานเจรจาต่อรอง การทำงานคนเดียวหรืองานที่ต้องใช้แรงกายจะเป็นทางออกที่ดีกว่า การเงิน มีความเสี่ยงสูงที่จะเสียเงินจากความประมาท เช่น ค่าปรับจากการทำผิดกฎจราจร หรือค่าเสียหายจากอุบัติเหตุ งดการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงและการพนันทุกรูปแบบโดยเด็ดขาด เพราะอารมณ์ที่อยากเอาชนะจะทำให้คุณทุ่มเงินไปโดยไม่ไตร่ตรอง ความรัก คนโสด เสน่ห์ของคุณอาจดึงดูดคนที่ชอบความท้าทาย แต่ความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นในวันนี้ มักเป็นไปในรูปแบบของการแข่งขันเอาชนะกันมากกว่าความรักความเข้าใจ คนมีคู่ บรรยากาศเหมือนอยู่ในสนามรบ คำพูดที่ตรงไปตรงมาเกินไปอาจทำร้ายจิตใจคนรักได้อย่างรุนแรง ระวังการใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา ซึ่งอาจนำไปสู่การแตกหักได้ สุขภาพ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับอุบัติเหตุ ของมีคมบาด และการอักเสบของกล้ามเนื้อ ควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่เสี่ยงอันตรายเช่น การขับรถเร็ว หรือการใช้อุปกรณ์เครื่องมือที่ไม่มีความชำนาญ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม ความใจร้อนและขาดความยั้งคิด คือศัตรูตัวฉกาจในวันนี้ การกระทำที่เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ จะสร้างความเสียหายที่ยากจะแก้ไข ระวังการมีปัญหากับผู้รักษากฎหมาย คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน หากเริ่มรู้สึกหงุดหงิด ให้ลุกจากโต๊ะไปเดินเล่นหรือหาน้ำเย็นๆดื่มเพื่อสงบสติอารมณ์ การเงิน เก็บเงินสดและบัตรเครดิตไว้ในที่ที่หยิบใช้ได้ยาก เพื่อลดโอกาสการใช้จ่ายโดยไม่จำเป็น ความรัก ก่อนจะพูดอะไรออกไปให้นับ หนึ่งถึงสิบ ในใจเสมอ และพยายามใช้คำพูดที่นุ่มนวลที่สุดเท่าที่จะทำได้